ปี สองพันยี่สิบหก มาถึงแล้วและนี่คือความยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอย Toyota Fortuner โฉมใหม่สีดำสุดพรีเมียมที่ผสมผสานพลัง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำอนาคตได้อย่างลงตัว วันนี้ AutoVibe จะพาไปสัมผัสรายละเอียดทุกมุมที่ทำให้รถคันนี้ยืนหนึ่งในกลุ่ม SUV ระดับแฟลกชิพแบบไร้ข้อกังขา เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Fortuner สองพันยี่สิบหก มาในโทนสีดำเงาพิเศษที่เรียกว่า Midnight Black Premium ตัดกับเส้นสายตัวถังแบบสปอร์ตคมชัด กระจังหน้าใหม่ทรง panoramic grille แบบ full chrome พร้อมไฟหน้า Matrix แอล อี ดี Vision ที่ปรับลำแสงอัตโนมัติตามการเคลื่อนไหว และไฟ Daytime Running Light แบบเส้นคมดีไซน์เฉพาะรุ่นล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วลาย Hyper Blade Black Chrome ยกระดับความโดดเด่นบนทุกเส้นทาง ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี สาม ดี Infinity Design แบบเชื่อมต่อเต็มความกว้างพร้อมสปอยเลอร์สีดำด้านและกันชนท้ายดีไซน์สปอร์ตใหม่ ที่ซ่อนปลายท่อไอเสียคู่เอาไว้อย่างลงตัว ประตูท้ายเป็นแบบไฟฟ้าพร้อม kick sensor เปิดปิดอัตโนมัติเพิ่มความสะดวกในทุกสถานการณ์ ขยับมาที่หัวใจหลัก Fortuner สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดพร้อมโหมดขับเคลื่อน ซี ดับเบิลยู ดี Multi Terrain Select และระบบ Adaptive Suspension ปรับความหนืดอัตโนมัติทำให้ควบคุมได้มั่นใจแม้เส้นทางสมบุกสมบัน ภายในห้องโดยสารคือจุดขายหลักสีดำเงาตัดด้วยไฟ ambient light แบบ หกสิบสี่ เฉดสร้างบรรยากาศหรูหราเต็มขั้นเบาะนั่งหนัง Nappa แท้ปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทางพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศและระบบนวดในตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้ และหน้าจอ Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจก คอนโซลกลางติดตั้งจอสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วระบบ Toyota Smart Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายลำโพงพรีเมียม เจ บี แอล รอบคัน สิบสี่ ตำแหน่งพร้อมซับวูฟเฟอร์ในตัวสร้างมิติความบันเทิงเต็มรูปแบบ ระบบปรับอากาศ สี่ โซนอัตโนมัติแยกอุณหภูมิได้อิสระ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถว สาม ด้านความปลอดภัยโตโยต้าใส่มาให้เต็มที่ทั้งระบบ Toyota Safety Sense สี่จุดศูนย์ พร้อมฟีเจอร์ใหม่อย่าง Proactive Driving Assist ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนอัตโนมัติ ระบบ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานแม้ความเร็วต่ำระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบบ สาม ดี View นอกจากนี้ Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังมีโหมดขับขี่อัจฉริยะ เอ ไอ Drive Mode ปรับเครื่องยนต์ช่วงล่าง และระบบควบคุมเสถียรภาพตามสภาพถนนและสไตล์การขับแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบเชื่อมต่อ Toyota Connected Services อัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ ได้ตลอดเวลา ท้ายสุดคือความเงียบและความสบาย ห้องโดยสารติดตั้งกระจกกันเสียงแบบ acoustic glass รอบคันพื้นปูวัสดุดูดซับเสียงระดับพรีเมียม ทำให้แม้ใช้ความเร็วสูงก็ยังคงความเงียบสงบภายในห้องโดยสารอย่างเหนือชั้น นี่แหละคือเหตุผลที่ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner สีดำใหม่ถูกยกให้เป็นยุคใหม่ของ SUV หรูพลังไฮบริดที่รวมความแรงความประหยัดเทคโนโลยีและความหรูหราไว้ในคันเดียวใครที่กำลังมองหา SUV สายพรีเมียมที่ครบทุกด้านบอกเลยคันนี้คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดแน่นอน